หวัดนะครับ ซึ่งใน 17 จังหวัดนี้นะครับ ก็มีอยู่ 4 จังหวัดนะครับที่ มีกรุงเทพมหานครนะครับ จังหวัดกระบี่ นะครับ ที่ ประกาศเป็นพื้นที่ นำร่องด้านการท่องเที่ยว ทั้งจังหวัดนะครับ แล้วก็มีจังหวัด ชลบุรีนะครับ บางส่วนนะครับ เชียงใหม่นะครับ บางส่วน ซึ่ง จังหวัดบุรีรัมย์เราเนี่ยก็เฉพาะอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ สไลด์เห็นไหม ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ ก็ผ่านมาแล้ววันนี้ที่สำคัญก็คือมีการทำประกันสุขภาพอย่างน้อย 50,000 คือทุนประกัน 50,000 US ดอลลาร์ ก็เอาประมาณ 30 บาท คูณเข้าไปเนาะ ก็คือต้องมีทุนประกันอย่างน้อยประมาณล้านห้าใช่ไหมครับ แล้วก็ มีใบจองที่พักก็คือ อันนี้ก็ต้องจ่ายค่าจองที่พักล่วงหน้า ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
โควิด -19 นะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการนะครับร้านค้านะครับได้เข้าใจนะครับว่าสิ่งไหนที่ตอนนี้ของเราเปิดเป็น เมือง ท่องเที่ยวนะครับนำร่อง เกี่ยวเรื่องการท่องเที่ยวนะครับมีสิ่งไหนที่เราสามารถทำได้นะครับสิ่งไหนที่ทำไม่ได้นะครับก็เพื่อให้เป็นไปทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนของ ตำรวจนะครับก็ ปกติก็จะออกตรวจร่วม ทางฝ่ายปกครองกับสาธารณสุข
โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลก็จะไปตรวจ หาเชื้อ RT-PCR ให้นะครับ ผลเนี่ยก็จะออกภายใน 24 ชั่วโมง ก็จะพักอยู่ที่โรงแรมที่ อาจจะอยู่ใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมินะครับ หรือสนามบินดอนเมือง ที่มีเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับ เสร็จแล้วพักเสร็จก็รอผล PCR ออกนะครับ เป็นลบก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้
6 ปีมีใบนะครับถ้าหากเกินแล้วท่านต้องเอาไปประกาศใหม่กับกตินะครับ โดยหัวใจหลักของกฎหมายคืออย่าได้มีตัวฝั่งขวานะครับติดที่ร้านทุกร้าน นะครับ